การบริหารประเทศเนี่ยไม่ใช่สิ่งง่าย วันนี้ถ้าเราจะแข่งขันกัน เราต้องแข่งไปข้างหน้าทำให้ mission เนี้ยประสบความสำเร็จ คนเราเลือกเรียนอีกสายหนึ่งอยากเรียนอีกสายหนึ่งทำไมจะทำไม่ได้ การศึกษาเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะสนับสนุน พื้นฐานผมเนี่ยเป็นอาจารย์มาก่อน ผมอยากเห็นคนไทยเนี่ยเรียนจบประเทศไทย เราทำงานได้ทั่วโลก ตัวนี้สำคัญมากนะ สิ่งนี้มันเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาทั้งหมด ประเทศสิงคโปร์เนี่ยมีนักเรียนหลากหลายประเทศ มีอาจารย์หลากหลายประเทศเขาเรียนจบไปเนี่ยเขารู้จักเพื่อนทุกประเทศ เพื่อนผมบางคนที่เขาเรียนที่ฮ่องกงก็ไปทำงานอเมริกา เพราะว่าฮ่องกงไม่ได้มีงานที่เขาจะทำเรามองว่าโอกาสเกิดได้ทั่วโลก แต่วันนี้เราเริ่มต้นจากประเทศไทย การเข้าถึงความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษ การสื่อสารมีความจำเป็นต้องทำวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราเริ่มใหม่อีก ห้าสิบ ปี เราจะทำอะไร ถ้าคิดแค่นี้มันสามารถทำได้ทุกอย่าง สมมติว่าผมเรียนรัฐศาสตร์มา อยู่ดีๆ ผมอยากเป็น engineer ทุกคนจะปิดโอกาสละโอ้ไม่ได้ละเราเลือกเรียนรัฐศาสตร์มาเราก็ต้องทำงานสายนี้ ถ้าเราไปดูหลักสูตร engineer เนี่ยปีแรกเนี่ยเรียนพื้นฐานอีก สอง ปีเนี่ยเรียน engineer ปีสุดท้ายทำโปรเจกต์เฉยๆ สอง ปีเองที่เป็นองค์ความรู้ของ engineer จ๋าจริงๆ คนเราเลือกเรียนอีกสายหนึ่งอยากเรียนอีกสายหนึ่งทำไมจะทำไม่ได้ ในความเป็นจริงเรื่องการศึกษาที่ flexible การ up reskill เป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะสนับสนุน ผมมองว่าเรื่องระบบการศึกษาภาพรวมที่อาจารย์เนี่ยสามารถทำการศึกษาเฉพาะเจาะจงกับแต่ละคนณปัจจุบันไม่ได้จำเป็นต้องศึกษาในห้องเรียนอย่างเดียว การแก้ปัญหาจริง แม้กระทั่งโจทย์ที่เกิดในบริบทโลกมีความจำเป็นต้องทำทีนี้หากนักศึกษาเรียนจบมาแล้วจะเอาโปรเจกต์เข้าไปทำต่อกองทุนที่จะทำให้เขาสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงิน ที่เขาจะสานต่อความฝันของเขาทำยังไง เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาของแต่ละคนตรงนี้สำคัญเป็นโอกาสใหม่ๆของประเทศไทย การบริหารประเทศเนี่ยไม่ใช่สิ่งง่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงเราถึงจะรวมใจทุกคนเข้ามาช่วยเราได้ วันนี้ถ้าเราจะแข่งขันกัน เราต้องแข่งไปข้างหน้าทำให้ mission เนี้ยประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เกิดขึ้นกับผู้นำในอนาคตข้างหน้านี้อีกสิบปี